The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเณรเข้ามาสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่พ.ศ. สองห้าสี่สี่ โดยมีผู้นำบุญพามาบวชที่วัด ปัจจุบันลูกเณรอายุได้สิบเจ็ดปี โยมพ่อของลูกเณรเป็นหนุ่มบุรีรัมย์ ท่านพูดภาษากัมพูชาได้ ชีวิตโยมพ่อผูกพันกับวัดกับวามาตั้งแต่เด็ก ท่านไม่เคยว่างเว้นจากการเข้าวัดฟังธรรม ทำให้มีโอกาสได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดพระสงฆ์สามเณรอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด และยังเคยติดตามพระไปเดินธุดงค์ถึงชายแดนกัมพูชา โยมพ่อมีความตั้งใจมานานว่า สักวันหนึ่งจะต้องบวชเป็นพระให้ได้ ความหวังของท่านนั้นสูงส่ง ท่านก็พยายามเดินไปสู่ความหวัง เดินไปเรื่อยๆเดินกันต่อไป ในสุด ท่านก็พังผังเดิม ที่ได้ตั้งใจไว้ ทันทีที่ท่านเจอ เทพธิดานางเอก ท่านลืมไปเลย ว่าจะสวมจีวร มาอยู่กับบังออนแทน เปลี่ยนผังใหม่ตัดสินใจสละโสด แต่งงานกับสาวกาฬสินธุ์ ที่มาทำงานในเมืองกรุง ซึ่งก็คือโยมมารดาที่แสนดีของลูกเณรเองครับ พอแต่งงานเสร็จก็นึกขึ้นได้ นึกถึงความหลังขึ้นมาครั้งใด เอ๊ะ ท่านก็จะรู้สึก อืม หลั่งน้ำตาเลย ทำไมเรา จึงมาเปลี่ยนพังผังเดิมซะ เดี๋ยวตามลำพังท่านก็บอกโอ้ที่ไม่ได้บวชอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ เพราะ ในเมื่อตัดสินใจเอาครัวมาครอบแล้ว ก็จำจะต้องรับผิดชอบและพยายามทำหน้าที่ผู้นำครอบครัวให้ดีที่สุด นี่มาเป็นผู้นำ เป็น leader ด้วยความที่ยังปลงไม่ตก โยมพ่อจึงฝังใจมาตลอดว่า ถ้าหากมีลูกชาย จะต้องให้บวชเรียนกันตั้งแต่ยังเด็ก และหวังว่าเมื่อโตขึ้น จะได้เป็นพระปฏิบัติโปรดสัตว์โลกต่อไป และในที่สุดโยมพ่อก็สมหวัง ลูกเณรนี่เองแหละครับ ที่กำลังทำความปรารถนาโยมพ่อสำเร็จสมดังที่ท่านตั้งใจครับ มีอยู่ครั้งครั้งหนึ่ง โยมพ่อไปทำงานในเหมืองพลอยกลางป่า แถบชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งใครๆก็รู้กันว่าพื้นที่แถบนั้น เต็มไปด้วยกับ ระเบิด และเสี่ยงต่อโรคไข้มาลาเรีย บางคนหนาวสั่นรุนแรงไข้ขึ้นสูงจนเพ้อ อาการปางตาย แต่หลังจากที่โยมพ่อกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วัน หลบกับระเบิดได้ แต่ถูกไข้มาลาเรียเล่นงานเขาจริงๆจนโยมแม่ต้องนำส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าติดเชื้อมาลาเรียจนขึ้นสมองแล้ว แพทย์พยาบาลระดมกันช่วยชีวิตโยมพ่ออย่างเต็มที่ แต่อาการก็มีแต่ทรุดลง ในที่สุดโยมพ่อก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดสีดำคล้ำ สักพักก็หมดลมหายใจไปทันที ท่ามกลางความเศร้าโศกของโยมแม่ซึ่งนั่งเฝ้าดูอย่างไม่ห่างสายตา โยมแม่ รีบโทรศัพท์ตามญาติ ไปซื้อโลงมารับศพโยมพ่อกลับไปทำพิธีฌาปนกิจที่บ้าน โยมแม่ ร่ำไห้ กับการจากไปของโยมพ่อ ผ่านไปได้หนึ่งชั่วโมงจู่ๆโยมพ่อก็ลืมตาขึ้น โยมพ่อฟังเสร็จก็ลืมตาขึ้นเลย และกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ทำให้ทุกคนตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ที่น่าแปลกคือทันทีที่ฟื้นขึ้นมา อาการไข้มาลาเรียก็กลับหายเป็นปลิดทิ้ง ไม่ต้องกินอยู่กินยาไม่ต้องมีหมอรักษาพักฟื้นเพียงสามวันหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ ตั้งแต่นั้นมาโยมพ่อก็ไม่เคยเป็นไข้มาลาเรียอีกเลยครับ นี่ ส่วนตัวลูกเณรเอง ก่อนบวชมักจะมีเรื่องเจ็บตัวอยู่เสมอ ตอนอายุสองขวบ ก็ตามพี่ๆไปเก็บดอกฝ้ายในหมู่บ้าน ขณะที่กำลัง <laughs> ดึงดอกฝ้าย สะดุดตกลงไปในบ่อน้ำ ลึกถึงสิบเมตร ลูกเณรก็ค่อยจมลงไปอย่างละมุน ในน้ำ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย โชคดีที่ได้น้าชายกระโดดลงไปช่วยได้ทัน แต่กว่า <laughs> จะงมขึ้นมาได้ <laughs> ก็แสนจะทุลักทุเล ครั้งต่อมาลูกเณรปีนไปเล่นบนต้นไม้สูง ด้วยความซุกซน โหนไปโหนมา เพราะเคยเห็นบางอย่างโหน ก็เลยพลาดท่าตกลงมาบนพื้นดินแข็งๆเข้า อย่างจังจนสลบไปนานสิบห้านาที <laughs> เดชะบุญที่ไม่โดนตอไม้แหลมที่อยู่ข้างๆเสียบดับคาที่ ยังไม่จบ พออายุได้สิบสองขวบ อาสันนิษฐานสิ วันหนึ่งลูกเณรได้ไปนอนเล่นที่วัดแถวบ้าน ระหว่าง <laughs> ระหว่างที่กำลังนอนคิดอะไรไปเพลินๆ พักหนึ่งก็เกิดความคิดขึ้นว่า ว่าชีวิตของคนทั้งโลกวุ่นวายจริงหนอ ช่างวุ่นวายเหลือเกิน มีแต่ปัญหาสารพัดอย่าง เราเกิดมาทั้งทีก็น่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อย่ากระนั้นเลย เราไปบวชดีกว่า พอคิดได้อย่างนี้ใจก็รู้สึกโล่งสบาย เราไม่ต้องปีนต้นไม้แล้ว ลูกเณรจึงตัดสินใจบอกโยมพ่อโยมแม่ว่า หากเรียนจบป หก แล้ว ขอให้ลูกได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการบวชเรียนทางธรรม คำพูดของลูกเณรทำให้โยมพ่อโยมแม่ น้ำตาไหลร้องไห้ ปลื้มใจมาก ไม่คิดว่าลูกเณรจะกล้าตัดสินใจเลือก ทางเดินชีวิตด้วยตนเอง และที่สำคัญนี่คือเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด ในคืนก่อนบวชโยมพ่อฝันไป ว่าเห็นต้นโพสองต้น อยู่ใกล้กัน ต้นหนึ่ง ใหญ่ ต้นหนึ่งเล็ก แต่ต่างก็มีลำต้นงามและใบดก หนาด้วยกันทั้งคู่ วันรุ่งขึ้นโยมพ่อจึงมีแต่ความปิติใจทั้งวัน ที่ได้มาร่วมงานบวชสามเณรลูกชายสมกับที่ท่านรอคอยมานาน ส่วนสามเณรก็ปลื้มใจที่ตัวเองโชคดีที่เป็นผู้ได้โอกาส และจะไม่ลืม วันที่ตัดสินใจว่าจะมาบวช หลังจากบวชแล้วลูกเณรก็ได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตจาก case study หลายๆเรื่อง จึงคิดอยากจะให้โยมพ่อโยมแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองไปดุสิตบุรีด้วยกัน เลยสวมหัวใจของลูกกตัญญู ชักชวนที่บ้านให้เลิกอาชีพทำฟาร์มเลี้ยงกุ้งจนสำเร็จ ทุกวันนี้โยมพ่อโยมแม่ยังได้ดู ดี เอ็ม ซี ทุกวัน แล้วก็เป็นนักเรียนอนุบาลพันธุ์แท้ด้วยครับ อืม โยมพ่อโยมแม่นี่มีบุญอย่างเลยนี่ ลูกพี่ลูกน้องของลูกเณร เป็นลูกของน้า ซึ่งเป็นน้องแม่ เขาอายุอ่อนกว่าลูกเณรสองปี ตอนเขาคลอดใหม่ๆตัวเล็กนิดเดียว ไม่ขยับตัว ไม่ร้องไห้ และก็ไม่หายใจด้วย จนพยาบาลทำคลอดคิดว่า คงตายแน่แล้ว พยาบาล เลย เก็บร่างของเขา ใส่ในถุงดำ เตรียมปิดปากถุง พร้อมที่จะนำไปทิ้งแล้ว ก็บังเอิญ บังเอิญสังเกตเห็นถุงดำนั้น อืมคล้ายมีอะไรกระดุกกระดิกอยู่ข้างใน ชั้นนี้ไม่ร้องเด็ดขาด จึงแก้ปากถุงดำออกทันที เพราะร้องไม่ออก ไม่น่าเชื่อว่า เด็กในถุงกลับดิ้นได้ จึงรู้ว่ายังมี จ้ายังมีชีวิตอยู่ พยาบาลก็ ตกใจและก็ดีใจ รีบนำเด็กออกมาทำความสะอาด แล้วเข้าตู้อบ จนกระทั่งปลอดภัย เขาจึงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด โดยเหตุนี้พยาบาลอเลิศจึงได้ตั้งชื่อว่า พยาบาลตั้งชื่อว่าบุญเกิด แต่ไปไปมาคนที่บ้านเขาเรียกว่าบุญมี <laughs> นี่ได้หลายชื่อแล้วนะนี่ พอบุญมีเรียนจบป หก ก็จะตัดสินใจตามลูกเณรกันมาบวชอยู่ด้วยกัน แล้วก่อนบวชเราสนิทสนมกันมาก ลูกเณรซึ่งบวชมาก่อนหนึ่งปี ก็เลยสอนให้บุญมีนั่งสมาธิ บอกบุญมีนึกถึงก้อนน้ำแข็งใสๆ ที่กลางท้อง เพราะตอนนั้นบุญมีเขาไม่คุ้นกับดวงแก้วและองค์พระ แต่เขาคุ้นกับก้อนน้ำแข็งใสๆเขาก็นึกตามได้อย่างง่ายๆลูกเณรก็ถามว่า บุญมี น้ำแข็งนั้นยังอยู่ไหม เขาตอบว่า ไม่เห็นแล้ว แต่เห็น ดวงแก้วกลมๆใสๆแทน ลูกเณรก็ดีใจใหญ่ บอก นั่งต่อไป เรามาถูกทางแล้ว ให้ลุยไปเลย คราวนี้ บุญมีบอกว่าเห็นดวงแก้วผุดขึ้นมาเรื่อยๆลูกเณรไม่ว่าอะไรได้แต่ปิติใจ บอกเดี๋ยวจะรีบไปกราบเรียนพระอาจารย์ และขอความเมตตาท่านช่วยช่วยสอนต่อ ในสุดบุญมีก็ได้เห็นองค์พระใสๆที่กลางท้อง ปัจจุบันสามเณรบุญมีบวชมาได้สี่ปีแล้วครับ นี่บวชสองชั้น แล้วก็ยังมีเรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนในบ้านยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องมีอยู่ว่าเกือบทุกคืนคนในบ้าน ทุกคนจะได้ยินเสียงเหมือนไม้ลั่นดังปัง มาจากฝาบ้านเป็นระยะระยะ บางครั้งเสียงดังมาก เหมือนมีใครทุบฝาบ้านแรงๆ <laughs> จนบ้านฝั่งตรงข้ามก็ยังได้ยิน ตอนแรกๆก็พากันกลัวมากจนนอนไม่ค่อยจะหลับ โยมพ่อก็เลยไปเชิญคุณหมอมา หมอผีมาทำพิธีปัดรังควาน เสียงนั้นก็ค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆแต่ก็ยังได้ยินอยู่บ้างจนถึงทุกวันนี้ครับ คำถามโยมพ่อเข้าวัดฟังธรรมขวนขวายในงานพระศาสนา เป็นเพราะอัธยาศัยเดิมที่เคยบวชพระมาในอดีตใช่หรือไม่ และเพราะเหตุใดเมื่อท่านปรารภว่าจะบวชแต่กลับไม่ได้บวช วิบากกรรมใดโยมพ่อถึงต้องมาป่วยเป็นไข้มาลาเรียจนเกือบไม่รอด โยมพ่อตายแล้วฟื้นจริงหรือไม่ และขณะนั้นวิญญาณของท่านไปไหน เพราะบุญใดท่านยังมีชีวิตรอดอีกครั้งและก็ยังหายป่วยเป็นอัศจรรย์อีกด้วยครับ ลูกแดงเกิดมาเป็นลูกโยมพ่อโยมแม่ เป็นเพราะความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ฝังใจโยมพ่อว่า ถ้าหากมีลูกชายจะต้องให้ได้บวชเรียนตั้งแต่ยังเด็กใช่หรือไม่ครับ ต้นโพทั้งสองต้นที่โยมพ่อฝันเห็นหมายถึงอะไร สิ่งใดบันดาลให้ฝันเห็นอย่างนั้นครับ โลกแนวประสบกับเหตุการณ์เฉียดตายถึงสองครั้งคือตกลงไปในบ่อน้ำและตกต้นไม้จนสลบ เกิดจากวิบากกรรมใดและรอดตายมาได้เพราะบุญอะไรครับ เป็นเพราะบุพกรรมใดบุญมี ตอนคลอดใหม่ๆถึงไม่ร้องไห้ ไม่กระดุกกระดิกตัวเลย จนถูกเก็บใส่ถุงดำและเกือบจะถูกโยนทิ้งครับ การที่บุญมีนั่งสมาธิเห็นองค์พระนั้นเป็นจริง หรือเป็นเพียงแค่นิมิต เขาทำบุญอะไรมาจึงปฏิบัติสะดวกบรรลุได้เร็ว โยมปุ๋งลูกเนไม่ชอบทำบุญแต่ชอบดื่มเหล้า ท่านละโลกไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้เมื่ออายุได้หกสิบแปดปี ก่อนตายท่านนึกถึงบุญที่ลูกเนไปโปรดท่านเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ โยมปู่ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือยังครับ เสียงไม้ลั่นที่ฝาบ้านเกิดจากสาเหตุใดและจะแก้ไขได้อย่างไร โยมพ่อโยมแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม โลกนี้มีเพื่อนสาธมิกที่สนิทกันรูปหนึ่ง มีพรสวรรค์ในด้านการพูดการเทศสอน สามารถกวาดรางวัลมาได้หลายครั้ง เป็นเพราะท่านเคยประกอบเหตุมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมครับ โลกนี้กับบุญมีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม เราทั้งสองมีผังการบวชตลอดชีวิตหนาแน่นเพียงใด ชาติที่แล้วลูกเณรออกบวชเพราะเบื่อหน่ายทางโลกเหมือนชาตินี้หรือไม่ เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมครับ เพราะเหตุใดลูกเณรและบุญมีถึงมีบุญได้ศึกษาภาษาบาลีตั้งแต่เยาว์วัย จะมีโอกาสได้เรียนประโยคสิบอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ไหมครับ ระหว่างหนึ่งการเรียนจบประโยคเก้าอย่างเดียว สองการเรียนจบประโยคเก้าแล้วต่อด้วยประโยคสิบ สามการเรียนเฉพาะประโยคสิบอย่างเดียวเท่านั้น ทั้งสามแบบนี้จะมีอานิสงส์ต่างกันอย่างไร แต่ในเมื่อชีวิตนี้เป็นของน้อย ควรเลือกเรียนแบบไหนจึงจะดีที่สุดครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
โยมพ่อชอบเข้าวัดฟังธรรม ขวนขวายในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่หนุ่มเพราะ ในอดีตเคยบวชตั้งแต่เป็นสามเณรจนเป็นพระ อัธยาศัยนี้ติดตัวมา แต่บวชเป็นพระได้ไม่นานก็ลาสิกขาเพราะฤทธิ์หนุ่ม แต่อัธยาศัยก็ติดมานะ ชาตินี้ตั้งใจบวชแต่ไม่ได้บวชเพราะ ผังเก่าติดตัวมาจากชาติที่แล้ว ที่ลาสิกขาออกมาเพราะผู้หญิงน่ารักจ้ะ เลยถอดจีวรไปหาบังออน ผลบุญที่ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตั้งแต่หนุ่ม จะส่งผลให้ท่านมีรูปสมบัติที่งามมีทรัพย์สมบัติเพราะทำทาน มีคุณสมบัติเพราะสนับสนุนให้เกิดการแสดงธรรมเป็นต้นจ้า โยมพ่อป่วยเป็นไข้มาลาเรียจนเกือบตายเพราะในอดีตเป็นนายพราน ล่าสัตว์เป็นจำนวนมาก กรรมมานาติบาตนี้มาส่งผล ซึ่งที่จริงแล้วจะต้องตายด้วยกรรมดังกล่าว แต่ว่าในชาติเดียวกับที่เป็นนายพรานนั้น ได้มาวันหนึ่งได้เจอพระธุดงค์ที่ท่านเดินธุดงค์อยู่ที่ชายป่า ท่าน กำลังป่วยหนักปางตายทีเดียว จึงเข้าไปดูแลรักษาท่านอยู่เป็นเดือน แล้วก็อุปถากถวายทั้งยาอาหาร อุปถากท่านจนท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยบุญนี้จึงมาตัดรอนวิบากกรรมที่ล่าสัตว์เป็นจำนวนมากให้ท่านรอดตายและฟื้นได้จ้ะ จนนั้นกายละเอียดกำลังลอยหลุดไปแล้วนะ แต่ยังมีสายบุญเชื่อมบางๆเอาไว้ บุญดังกล่าวเนี่ย จึงไม่ลอยหลุดไปแล้วก็พลิกฟื้นเป็นอัศจรรย์จ้ะ ลูกเณรเกิดมาเป็นลูกโยมพ่อโยมแม่เพราะ เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีต บวกกับความปรารถนาของตัวลูกเณรในอดีต ที่เคยปรารถนาว่า ขอให้มีบิดามารดาสนับสนุนในการบวช รวมทั้งแรงอธิษฐานของโยมพ่อที่อยากจะมีลูกชายบวชด้วยจ้ะ มารวมกัน ต้นโพสองต้นที่โยมพ่อฝันเห็น ก็มีความหมายว่าจะได้ผู้มีบุญมาเกิด แล้วก็จะได้บวช รวมทั้งจะมีญาติบวชด้วย และลูกชายกับลูกพี่ลูกน้องเมื่อบวชแล้ว จะเป็นร่มโพ หรือที่พึ่งของหมู่ญาติและสาธุชนได้ จะเป็นกำลังของพระศาสนาที่สำคัญต่อไปในอนาคตจ้ะ บุญ บันดาลให้ฝันเห็นไปอย่างนั้น ลูกเณรประสบกับเหตุการณ์เฉียดตายสองครั้งคือ ตกลงไปในบ่อน้ำและตกต้นไม้จนสลบเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่งเคยแกล้งเพื่อน โดยผลักให้เขาตกลงไปในน้ำโดยไม่รู้ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น กับเคยซนแกล้ง ขย่มต้นไม้ จนเพื่อนตกลงมาจากต้นไม้สลบไปเลย ซนก็แกล้งเพื่อนเล่นอย่างนั้นเอง วิบากกรรมดังกล่าวมาส่งผลจ้ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นกรรมหนักเป็นแค่การเล่นแบบเด็กๆโดยไม่เจตนา แล้วเพื่อนก็ไม่ตายจึงทำให้ลูกเณร แค่สลบ ไม่ตายจ้ะ บุญมี คลอดใหม่ๆไม่ร้องไห้ ไม่กระดุกกระดิกตัวเลย จนถูกเก็บใส่ถุงดำ และเกือบถูกเก็บไปทิ้งเพราะอ่ะลองสันนิษฐานดิจ๊ะ ชาติในอดีตชาติหนึ่งตอนเด็กๆได้ไปเขย่าต้นไม้ด้วยความสน จนลูกนกตกลงมาจากรังปางตาย แต่ก็ยังไม่ตาย แล้วก็นำลูกนกตัวนั้นกลับไปไว้ที่รังอย่างเดิม เศษกรรมนี่มาส่งผลจ้ะ ทำให้ดูเหมือนตาย <laughs> แต่ก็ ไม่ตายจ้ะ บนมีนั่งสมาธิเห็นองค์พระนั้นก็เป็นกุศลกุศลนิมิต ด้วยอัธยาศัยที่รักในการปฏิบัติธรรมมาข้ามชาติ จึงทำให้ชาตินี้ปฏิบัติธรรมได้สะดวกและบรรลุได้เร็ว แต่ถ้าให้ลูกเณรพยายามประคับประคองต่อไปก็จะยิ่งชัดใสสว่างและมั่นคงขึ้นจ้ะ โยมปู่ตายแล้ว ได้นึกถึงบุญที่ลูกเณรก่อนตายเลยนะเพราะดื่มเหล้าเนี่ย นึกถึงบุญที่ลูกเณรไปโปรดได้ก่อนตาย จึงทำให้ไม่ไปมหานรกขุมห้าเพราะกรรมดื่มสุรา แต่ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมห้าแทนด้วยกรรมดื่มสุรา ก็กำลังถูก เจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงอยู่ แต่ก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ยังไม่พ้นกรรม ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีกบ่อยๆจ้ะ เสียงไม้ลั่น ที่ฝาบ้านเกิดจาก เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติของการยืดหดไม้จ้ะ วิธีแก้ไข ถ้ารำคาญก็ให้ช่างรื้อออกมา แล้วก็ทำใหม่ ก็จะหายจ้ะ โยมพ่อโยมแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทตามอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ คือทำบ้างไม่ทำบ้างจ้ะ จึงทำให้บางชาติก็เจอหมู่คณะบางชาติก็ไม่เจอกัน บางชาติก็รวยเดี๋ยวบางชาติก็จน รวยจนสลับกันไปมาอย่างนี้แหละจ้ะ แต่ท่านทั้งสองก็มีบุญที่จะเป็นคนมีฐานะได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะจ๊ะ ที่ไม่ลำบาก สามารถสร้างบารมีได้อย่างดีทีเดียวจ้ะ ลูกเณรมีเพื่อนสหธรรมิกรูปหนึ่งมีอัธยาศัยชอบเทศ ชอบสอนธรรมะ สามารถกวาดรางวัลมาได้หลายครั้ง ท่านประกอบเหตุมาในอดีตคือ ได้เคยบวชกับหมู่คณะมา ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ มีความสามารถในการเทศสอนมาตั้งแต่พุทธันดรที่ผ่านมา แต่ก็ต้องระวังในช่วงเปลี่ยนวัยให้ดี ฮอร์โมนมันเปลี่ยนเนี่ยอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณะ เพราะมีบุญเก่าในการบวชมาดีแล้ว ก็อย่าอย่าให้ผังที่ดีนี้พังไปได้ ให้ประคับประคองตัวและรักการสร้างบารมีให้มากๆผังบวชนี้ก็จะได้หนาแน่นจ้ะ ลูกเณรกับบุญมีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาลูกเณรทั้งสองได้เป็น เป็นกุลบุตร ได้เบื่อหน่ายในการครองเรือน จึงได้ออกบวชเป็นพระในวัยสูงอายุแล้ว โดยมีชีวิตคล้ายๆกับโยมพ่อในชาตินี้ที่ตอนหนุ่มอยากบวชแต่ไม่ได้บวช ได้ไปครองเรือนจนมีลูกมีเต้า และก็เบื่อหน่ายในการครองเรือน จึงได้มาบวชและอธิษฐานจิตที่ภพชาติต่อไปได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัย มาบวชแล้วในชาตินั้นก็ได้ได้ชวนหลาน คือบุญมีในชาตินั้นเป็นหลาน ซึ่งยังหนุ่มอยู่ ให้ออกบวชตามด้วย มาบวชแล้วบุญมีก็ทำหน้าที่เผยแผ่และสอนการปฏิบัติธรรม เพราะปฏิบัติธรรมได้ดี ส่วนตัวลูกเองบวชตอนแก่ก็ปฏิบัติธรรมจนเห็นองค์พระใส จึงพอตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ อืม นี่ไม่ธรรมดานี่ลงมาจากดุสิตบุรีทีเดียวนะ แต่บุญมีชาตินั้นหนุ่มกว่ามีใจรักการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมได้ละเอียดกว่า แล้วก็เอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ แปลว่าลงมาจากดุสิตบุรีด้วยกันทั้งคู่ นี่ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาทีเดียว การเรียนจบปทเก้าอย่างเดียวไม่เพียงพอ และยังไม่สมบูรณ์ตอบรวมๆเลย ใจสมบูรณ์ได้นะก็ต้องเรียนทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาศึกษาวิชาธรรมกายด้วยจึงจะดีที่สุดจ้า การเรียนจบปทเก้าและประโยคสิบเป็นสิ่งที่ดีมากๆจ้า เมื่อยังแข็งแรงอยู่ก็ควรจะเรียนให้ครบทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาศึกษาวิชาธรรมกายจ้า การเรียนประโยคสิบอย่างเดียวเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุแล้วจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.